สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rheology World
โลกที่จะพาทุกคนมารู้จักกับคำว่า Rheology
โลกที่จะทำให้ทุกคนได้รู้ว่า Polymer อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด แต่ก่อนอื่นเลยนะคะบีมกับอ้อนเนี่ยทราบกันหรือเปล่าคะว่า Rheology เป็นการศึกษาเกี่ยวกับอะไร
แน่นอนค่ะว่า Rheology เป็นการศึกษาการเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและพฤติกรรมการไหลของสสารที่มีรูปร่างแตกต่างกันออกไปค่ะ
โดยการไหลนะคะจะแบ่งออกเป็นได้ 2 ประเภท คือ Newtonian และ Non-Newtonian ค่ะ
ซึ่ง Newtonian เนี่ยนะคะ เป็นการไหลโดยที่ eta หรือความหนืดไม่ขึ้นกับ shear rate หรืออัตราแรงเฉือนนั่นเองค่ะ
และ Non-Newtonian นะคะ สามารถแบ่งออกเป็นได้ 2 ประเภท คือ 1 Shear thickening หรือ Dilatant เป็นกรณีที่ shear rate เพิ่มขึ้น eta เพิ่มขึ้นค่ะ 2 Shear thinning หรือ Pseudoplastic เป็นกรณีที่ shear rate เพิ่มขึ้นแต่ eta ลดลงค่ะ
ว่าแต่เราจะรู้ได้ไงคะว่าสารเรามีพฤติกรรมการไหลแบบไหน
ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าพฤติกรรมการไหลของ Polymer เนี่ยมีกี่ประเภท
แล้วมันมีกี่ประเภทล่ะคะ
สงสัยสงสัยค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะเริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
พฤติกรรมการไหลของ Polymer นะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือ 1 การไหลแบบ laminar เป็นการไหลแบบทิศทางเดียวกัน ไหลขนานกันอย่างเป็นระเบียบค่ะ
สอง
2. การไหลแบบ turbulent เป็นการไหลขนานกันอย่างเป็นระเบียบผสมกับการไหลวนค่ะ
มีตัวอย่างไหมคะ
แบบนี้ไงคะ
ว้าว น่าตื่นเต้นจังเลยค่ะ
และการไหลแบบที่ 3 นะคะ คือการไหลแบบ transitional ค่ะ จะคล้ายๆแบบการไหลของ turbulent ค่ะ
ต่อไปนะคะ เราจะมาทำความรู้จักคำศัพท์ที่ดูงงงเข้าใจยากกันก่อนดีกว่าค่ะ ซึ่งให้เราทำความเข้าใจเป็นรูปภาพแบบนี้นะคะ ซึ่ง shear thinning หรือ pseudoplastic
แบบนี้หรือเปล่าคะ
แบบนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะทุกคน shear thinning หรือ pseudoplastic เนี่ยนะคะ เป็นการเพิ่มอัตราแรงเฉือนที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ และทำให้ความหนืดลดลง ซึ่งการเพิ่มอัตราแรงเฉือนที่เพิ่มมากขึ้น จะทำให้เกิดการทำลายแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลทำให้สายโซ่โมเลกุลเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระนั่นเองค่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เองนะคะเนี่ย
อ๋อ แบบนี้นี่เองนะคะ
สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะคะ
pseudoplastic ที่จีนพูดมาเนี่ยมีตัวอย่างให้ดูไหมคะ
มีแน่นอนแล้วค่ะ ตามมากันเลย ซึ่งตัวอย่างที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยนะคะ ก็คือ
สี
สี เมื่อเราทำการคนสีไปเรื่อยๆ เราจะสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่าสีของเราเนี่ยจะมีความหนืดที่ลดลงทำให้เราสามารถนำมาทาได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ การเพิ่มอัตราแรงเฉือนที่เพิ่มมากขึ้น จะทำให้ความหนืดลดลง จะทำให้เกิดการไหลของสสารด้วยนั่นเองค่ะ
กราฟนี้นะคะ เป็นการพลอตระหว่าง shear rate หรือคืออัตราการเฉือน และ shear stress หรือแรงเค้นเฉือนค่ะ จาก U stress ตรงนี้นะคะ คือแรงเฉือนที่น้อยที่สุดที่ทำให้วัสดุเคลื่อนที่ได้ ซึ่งก็คือ สารจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือการไหลค่ะ ถ้าแรงต่ำกว่า yield stress ตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าสารจะมีความหนืดค่ะ ซึ่งสารประเภทนี้นะคะ จะเป็นสารประเภท viscoelastic ค่ะ ส่วน dilatant นะคะ ยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยคือจะเป็นน้ำแป้งค่ะ ทุกคนเคยเห็นการทดลองมายากลวิทยาศาสตร์ ที่คนวิ่งบนน้ำแป้งได้ไหมคะ นั่นเป็นเพราะการวิ่งเป็นการเพิ่มแรง shear rate ลงไปบนน้ำแป้งทำให้ความหนืดของน้ำแป้งเพิ่มขึ้น จึงทำให้คนสามารถวิ่งบนน้ำแป้งได้นั่นเองค่ะ ส่วนเมื่อยืนเฉยๆแล้วจมนั่นเป็นเพราะว่าไม่มีแรง shear rate ลงไปทำให้แรง viscosity ลดลงตาม จึงเป็นผลให้คนไม่สามารถยืนเฉยๆบนน้ำแป้งได้ค่ะ
เห็นไหมคะทุกคน
Science is all around วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรา
วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรา ถ้าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมช่วยกดไลค์เยอะๆนะ